คือคนเหล่านี้จะเป็นคนที่เวลารักก็จะไม่บอกรัก แบบสมมุติซื้อข้าวมาให้ลูกกินอย่างเงี้ยใจเขาอะอยากจะบอกว่า บอกความรู้สึกก็คืออยากให้เธอกินนะแต่สิ่งที่พูดออกไปก็คือทำให้เขาเจ็บก่อนไง ก็คือเขาจะพูดแบบ แต่กินก็กินไม่กินก็เททิ้งให้หมาไปคนคนนี้เขาเอาลูกมาคุยก็คือลูกผมเป็นเหมือนผมเลย เด็กคนนี้อายุ11ขวบลูกเขาอะนะก็คือกลายเป็นว่าวงจรอุบาทนี้ก็ไปสร้างกับลูกเขาเด็กทุกคนต้องการจุดยืนต้องการมีคุณค่า ความรู้สึกของการมีคุณค่าเป็นยังไง มันรู้สึกภูมิใจ ในตัวตน ในความเป็นฉันก่อให้เกิดความรักในตัวเองยกตัวอย่างเช่น มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะคือเขาจะเป็นคนที่เพื่อนร่วมงานเนี่ยไม่ชอบเขาเลยแล้วก็เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาแต่ตรงไปตรงมาในเวอร์ชั่นที่แบบเสียดแทงให้คนอื่นเสียใจออกแนวกวนๆกวนโอ๊ยแล้วก็คือคำพูดคำจาก็คือไม่มีกาลเทศะ ทีนี้เพื่อนก็ไม่ชอบ สิ่งที่ตัวเขาเองเป็นเนี่ยเขาก็รู้นะมีคนเตือนเยอะนะแต่เขาเองก็ไม่ชอบตัวเองเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้จะจัดการกับไอ้ความพฤติกรรมแบบนี้ยังไงแต่สิ่งที่พอมาปลดล็อกกับนิกกี้นิกกี้ไปเจอปมในวัยเด็กของเขาที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ สิ่งที่เขาเป็นนะคะในวัยเด็กของเขาเนี่ยพ่อของเขาก็เอาแต่ใจพ่อก็ใจร้อนพ่อก็อารมณ์ไม่ดีเวลามีอะไรไม่ได้ดั่งใจพ่อก็ตีย้อนกลับไปตอนที่เขาเกิดก่อนนะตั้งแต่ตอนเล็กๆอ่ะเขาอยากมีคุณค่าอยู่แล้วใช่ไหม อยากมีคุณค่าในตัวเอง เขาจึงแสดงความรัก แสดงความรักออกไปหรือความเชื่อใจเชื่อใจว่าพ่อรักฉันเชื่อใจว่าแม่รักฉันแต่พอเหตุการณ์มันพลิกตรงที่ว่าพ่อเริ่มแสดงพฤติกรรมในแบบเวอร์ชั่นที่พ่อเป็นในแบบเวอร์ชั่นที่พ่อคิดว่าพ่อจะเอาแบบเนี้ยไม้บรรทัดของพ่อคืนเนี้ยก็ตีกรอบให้ลูกเลยทีนี้ลูกก็ไม่ได้มีความแบบอยากจะเป็นอะไรก็ไม่ได้สามารถจะพูดได้หรือว่าอยากจะเป็นได้เลยเพราะเหมือนกับว่าพ่อก็จะมีไม้บรรทัดของเขามาแล้วเวลาที่ทำผิดอะไรก็จะโดนตีเหมือนเมินความรู้สึกอะคือไม่ได้สนใจหรอกว่าฉันจะเจ็บหรือเปล่าแต่สนใจในกฎระเบียบสิ่งที่ผู้ใหญ่สนใจในกฎระเบียบทีนี้มันเลยกลายเป็นว่า เขาแสดงออกไปอยากจะรักอยากจะเชื่อใจแหละแต่ที่โลกหรือพ่อแม่แสดงกลับมาก็คือความ เจ็บปวดพอเขาเจ็บปวดมันจะกลับไปตรงนี้ว่าเขาไม่มีค่า มันหล่อหลอมเป็นพฤติกรรมที่เขาเจอมาตลอดเหตุการณ์ที่เขาจำได้แบบขึ้นใจแล้วคือแบบเล่าไปน้ำตาคลอไปก็คือเรื่องของการที่เขาลงไปเล่นน้ำที่หลังบ้านหลังบ้านจะเป็นคลองแล้วมีตุ่มตุ่มเนี้ยจะเป็นตุ่มใช้รวมในบ้านเนี่ยมีพี่น้อง12คนทีนี้เขาก็เอาน้ำในตุ่มมาซักถุงเท้ามาซักรองเท้า คือเขาไม่ได้เอาตัวลงไป คือกฎกติกาของบ้านหลังนี้ก็คือว่าไม่ให้เอาตัวลงไปจุ่มในตุ่มนะ คือน้ำเนี่ยใช้รวมกัน ดังนั้นอ่ะคุณจะต้องตักขึ้นมา ทีนี้วันนั้นอ่ะเขาก็ซักแบบปกตินี่แหละ แล้วบังเอิญจังหวะที่กำลังจะเอาถุงเท้าแล้วรองเท้าไปตากอ่ะเขาปีนขึ้นไปบนตุ่ม แล้วตรงนั้นอ่ะจะมีหลังคาสังกะสีที่ยื่นออกมาที่เขากำลังจะเอารองเท้าเนี่ยปีนขึ้นไปวางบนหลังคาสังกะสี ปีนบนตุ่ม เหยียบตุ่มอีกทีนึงอ่ะ แล้วทีนี้พี่ชายเดินมาพอดี จังหวะที่พี่ชายเดินมา พี่เห็นน้องกำลังตัวเปียกโซกน้ำหยด พี่จึงเข้าใจว่าน้องอ่ะลงไปเล่นในตุ่ม เอาตัวลงไปจุ่มในตุ่มแน่เลย จึงไปฟ้องแม่ พอฟ้องแม่เสร็จปุ๊บแม่ตีเขาค่ะ แม่ไม่ฟังเขาเลย แม่ไม่เห็นคุณค่าของเขาเลย แม่ไม่เชื่อในความเป็นเขาเลย สิ่งที่เขาอยากจะพูด สิ่งที่เขารู้สึกเสียใจโกรธแม่ไม่มองความรู้สึกเลย แม่มองว่าลูกกำลังเถียงกำลังก้าวร้าวแม่นะ อย่างเงี้ย ทีนี้พอแม่ตีปุ๊บเด็กคนนี้รู้สึกแล้ว ไม่เชื่อใจอีกแล้ว คือฉันอุตส่าห์รักเธอนะ เธอเป็นที่สุดของฉันแล้วนะ ฉันไม่เชื่อใจเธออีกแล้ว เพราะเธอมอบความเจ็บปวดให้ฉัน ฉันไม่มีคุณค่าเลย พอเขาเริ่มรู้สึกไม่มีค่า เขาเลยไปคุยกับพี่ชายว่าทำไมต้องพูดแบบนี้เนี่ยนู่นนี่นั่น เลยต่อยกัน ทีนี้พอต่อยกันปุ๊บพี่ไปฟ้องแม่ เพราะพี่บาดเจ็บ ทีนี้แม่เลยตีซ้ำ ตีซ้ำลงไปอีก สนใจความรู้สึกลูกไหม สนใจไหมว่าคนนี้ก็รู้สึกเหมือนกันนะ แต่สนแต่พี่คนเดียวเหรอ สนแต่กฎกติกาที่แม่เชื่อเองคิดเอง เชื่อพี่โดยที่ไม่ฟังผมเลยอ่ะ เขาพูดแบบนี้เลยนะ จน50แล้ว จนอายุขนาดนี้แล้วอ่ะ ยังมีปมเรื่องนี้อยู่เลยอ่ะ ยังรู้สึกแย่อยู่เลยกับเรื่องเนี้ย แล้วทุกวันนี้กับพี่คนนี้ก็คือไม่เคยคุยกันนะ เป็นพี่น้องกันแต่ไม่เคยคุยกันอ่ะ แล้วคือแบบ จากจุดเนี้ยทำให้คนนี้กลายเป็นคนขวานผ่าซากหรือขวางโลก เวลาที่เขาไปใช้ชีวิตตอนโตเนี่ย ทุกวันนี้เขาทำงานกับเพื่อนร่วมงานเนี่ย เพื่อนร่วมงานแบบเบือนหน้าหนีกันหมดอะทั้งออฟฟิศไม่มีใครโอเคเลยนะ ไม่มีใครโอเคกับเขาสักคนหนึ่ง ทีนี้สิ่งที่เขาจะทำพฤติกรรมก็คือว่าเขาจะไม่ให้ความรักและความเชื่อใจกับใครอีกแล้ว มันเป็นประสบการณ์ของเขาที่หล่อหลอมลงไป เป็นจิตใต้สำนึกแล้ว โดยที่เขาก็ไม่รู้ตัวด้วยนะว่าอะไรมันทำให้เกิดเรื่องราวเหล่านี้ดังนั้นพอเหตุการณ์เนี้ยที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วเขาเข้าใจมากขึ้นเนี่ยเขาเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อที่ผ่านมาเนี่ยที่ฉันแสดงออกกับเพื่อนร่วมงานก็คือว่าเขามักจะชิงทำให้เพื่อนเจ็บปวดทำให้โลกเนี่ยเจ็บปวด ชิงทำก่อนเลย ฉันไม่เชื่อใจใครทั้งนั้น เพราะฉันรู้สึกว่าเดี๋ยวเธอก็ทำร้ายฉัน เดี๋ยวเธอก็ไม่รักฉันนั่นแหละเหมือนกับที่ฉันโดนมาทั้งชีวิต ทีนี้พอเขาชิงทำให้คนอื่นเจ็บปวดก่อนเลย เขาไม่เชื่อใจแล้วเขาไม่อะไรแล้ว เพื่อนร่วมงานก็เป็นไง ออกห่างไม่ชอบ เพื่อนร่วมงานก็ไม่ชอบ พอเขาไม่ชอบปุ๊บสิ่งที่เขาได้รับก็คือว่านี่ไง คุณก็ทำฉันเจ็บอีกเขาก็เจ็บปวดอีกเนี่ยคือพอเพื่อนไม่ชอบคนทุกคนน่ะมันไม่โอเคหรอกถ้าเพื่อนไม่ชอบหรือเพื่อนไม่รักหรือสังคมไม่ยอมรับอ่ะดังนั้นพอเพื่อนยิ่งไม่ชอบเพราะว่าเพื่อนก็โดนเธอทำมาเธอทำฉันก่อนอ่ะเพื่อนทุกคนก็ไม่อยากเข้าใกล้ไม่อยากจะคุยด้วยไม่มีใครอยากจะแบบสุงสิงเลยอ่ะเวลาไปกินข้าวก็ไม่อยากจะกินด้วยเพราะเวลาไปกินปุ๊บเดี๋ยวแม่งก็พูดจาอะไรขึ้นมาสะเทือนอารมณ์กูอีกอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีก็แบบว่าไม่อยากจะซื้อของเผื่อมันเลยเพราะว่าเวลาพอซื้อของมามันก็เหมือนแบบ ไม่ได้ขอบคุณไม่ได้มีการแบบมีน้ำใจแสดงออกให้เห็นเลยอย่างเงี้ย คือคนเหล่านี้จะเป็นคนที่เวลารักก็จะไม่บอกรัก แบบสมมุติซื้อข้าวมาให้ลูกกินอย่างเงี้ยใจเขาอะอยากจะบอกว่า บอกความรู้สึกก็คืออยากให้เธอกินนะฉันอยากให้เธอกินอยากให้เธอโตเร็วๆอยากให้เธอสุขภาพดีใจอยากจะอย่างนั้นแต่สิ่งที่พูดออกไปก็คือทำให้เขาเจ็บก่อนไง ก็คือเขาจะพูดแบบ จะกินก็กินไม่กินก็เททิ้งให้หมาไป พูดแบบนี้แต่ในใจจริงๆอ่ะอยากให้เขากินนะแต่ไม่กล้าที่จะพูดคือเขาจะไม่กล้ายอมรับแม้กระทั่งความรู้สึกของตัวเองเด็กหรือคนประเภทนี้นะคะที่เขามีปมแบบนี้ตอนวัยเด็กเนี่ยเขาจะไม่แม้แต่กระทั่งยอมรับว่าตัวเองรู้สึกอะไรเขาจะมองข้ามความรู้สึกตัวเองไปเลยเพราะว่าอะไร โดนมองข้ามความรู้สึกตลอดเวลาฉันใส่ความรู้สึกอะไรไปความรู้สึกรักหรือความรู้สึกอะไรเนี่ยมันไม่เคยมีใครสนใจความรู้สึกฉันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วดังนั้นพอเขาถูกเมินตลอดทีนี้เขาจะไม่เห็นคุณค่าในตัวเองพอไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเขาไม่รักตัวเองละทีนี้พอรู้สึกว่าโลกนี้มันทำไมมันเป็นแบบนี้วะทำไมทุกคนไม่รักฉันเลยทำไมทุกคนรังเกียจฉันไปหมดเพราะเขาถูกเมินความรู้สึกสมมุตินี่ก้อนความรู้สึกเขาเมินความรู้สึกมองข้ามความรู้สึกของเด็กคนนี้ดังนั้นเขาจะรู้สึกว่าตัวเขาอ่ะน่ารังเกียจตัวเขาอ่ะไม่มีคุณค่าตัวเขาจะลดทอนคุณค่าของตัวเองลงเรื่อยๆดังนั้นเขาจะไม่สนใจแม้แต่กระทั่งความรู้สึกของตัวเองก็คือว่าไม่เอาเลยคือแบบอะไรก็แล้วแต่ต่อให้ฉันรักฉันก็จะไม่พูดฉันก็จะพูดในสิ่งที่มันเจ็บปวดไว้ก่อนให้เธอเจ็บปวดเพราะว่ามันเป็นเกราะป้องกันเขาแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าฉันรักเดี๋ยวเธอทำร้ายฉันฉันก็ทำร้ายเธอก่อนเพื่อว่าฉันน่าจะปลอดภัยแต่วิธีการที่เขาแสดงออกไปอ่ะพฤติกรรมที่ออกไปอ่ะมันยิ่งทำให้โลกรังเกียจเขามากขึ้น แล้วมันก็จะสะท้อนกลับมากระแทกเขาอีกรอบนึง ด้วยความเจ็บปวดอีกทีนึงดังนั้นตอนที่เขาทำเขาเจ็บปวดอยู่แล้วนะเขาไม่ได้อยากให้เพื่อนเกลียดหรอกแต่ไม่รู้จะแสดงพฤติกรรมยังไงอ่ะไม่รู้ว่าจะแสดงยังไงดีเพราะว่าแบบรู้สึกว่าเหมือนมองข้ามความรู้สึกตัวเองอ่ะคือเขาไม่อยากจะแสดงความรักอยากจะบอกชื่นชมอยากจะขอบคุณเพื่อนแต่ก็ไม่สนใจความรู้สึกตรงนี้มองข้ามความรู้สึกของตัวเองทีนี้เขาก็ทำให้คนอื่นเจ็บปวดโดยที่เขาเองก็ไม่ได้อยากให้คนอื่นเจ็บหรอกเขาเจ็บก่อนแล้วตอนแรกเลยคือเขาเจ็บตั้งแต่ตรงนี้แล้วเขาไม่มีค่าอยู่แล้วบนโลกใบนี้ ตั้งแต่โตมาเขาไม่มีค่าไม่รักตัวเองอยู่แล้วอ่ะเขาไม่เห็นค่าตัวเองอยู่แล้วเขาเจ็บปวดตั้งแต่เริ่มแล้วพอเขาโดนรังเกียจมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเจ็บปวดซ้ำๆเท่านั้นดังนั้นมันจะเป็นวนลูปของความเจ็บปวดมันจะเป็นวงจรอุบาทที่ซ้ำซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกคือเขาเจ็บก่อนแล้วเขาก็ทำให้คนอื่นเจ็บแล้วคนอื่นก็ทำให้เขาเจ็บอีกรอบนึงแล้วเขาก็เจ็บอีกแล้วเขาก็ทำให้คนอื่นเจ็บแล้วคนอื่นก็ทำให้เขาเจ็บอีก อย่างเงี้ย